เป็นนาทีระทึกทันทีครับเมื่อแรงงานข้ามชาติเป็นชาวเมียนมานะครับแอบลักลอบเข้าไทยมาโดยใช้ช่องทางธรรมชาติแต่ระหว่างที่กำลังข้ามแม่น้ำกระบุรีที่จังหวัดระนองเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาไปลาดตระเวนแล้วก็เจอพอดีครับทำให้กลุ่มแรงงานตกใจหนีกลับลงไปในน้ำลึกนะครับแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยอุ้มลูกน้อยวัยสามขวบเอาไว้ด้วยหวิดจะจมน้ำดับนะครับเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือไปดูภาพเหตุการณ์ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายภาพนะฮะ
ค่ะ
แต่จะเห็นว่ากล้องเนี่ยจะส่ายนิดนึงเพราะจังหวะนั้นเนี่ยค่อนข้างชุลมุนนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นนาทีชีวิตเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องรีบลุยน้ำลงไปช่วยเหลือแรงงานเนี่ยฮะน้ำลึกนะครับ
โอ้ มิดคอเลยนะคะเนี่ยระดับน้ำตรงนั้น
ครับ คือนี่เป็นจังหวะการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของกลุ่มแรงงานข้ามชาติแปดคนครับแปดคนนี้แบ่งเป็นชายหกหญิงหนึ่งและเด็กหญิงอีกหนึ่งคนอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่กับเด็กหญิงนะครับ
ค่ะ
ที่ไปช่วยขึ้นมาแล้ว คือทั้งแปดคนนี้เนี่ยแอบหลบหนีเข้ามาตามแนวชายแดนจังหวัดระนองผ่านช่องทางธรรมชาติโดยข้ามผ่านลำน้ำกระบุรีซึ่งมีความยาวตลอดสาย เก้าสิบห้า กิโลเมตรและระหว่างนั้นนะครับทหารชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำลังเทพสตรีที่สนธิกำลังร่วมเฝ้าระวังแนวชายแดนไทยเมียนมาเขาออกลาดตระเวนตามตะเข็บชายแดนริมแม่น้ำกระบุรีพอดีแล้วก็ไปเจอกับกลุ่มแรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนที่กำลังอุ้มลูกน้อยวัยแค่สามขวบมาด้วยกำลังจะลักลอบเข้าไทยครับ
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เขาเห็นแบบนี้ก็เลยต้องแสดงตัวทำตามหน้าที่ทำให้กลุ่มแรงงานข้ามชาติทั้งหมดเนี่ยตกใจวิ่งหลบหนีกลับลงไปในน้ำลึกผ่านกอป่าจากเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบส่งกำลังลงไปพูดคุยนะครับ
อืม
ลงลุยน้ำลงไปเลยติดตามแรงงานชาวเมียนมากลับมาทั้งหมดเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเด็กน้อยวัยแค่สามขวบที่คุณพ่ออุ้มมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวน้องจะจมน้ำเสียชีวิต ทหารก็รีบเข้าไปแล้วก็ อุ้มเด็กน้อยคนนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้ให้พ้นจากน้ำลึกก่อนแล้วก็บอกให้พ่อเนี่ยรีบว่ายตามมา
ค่ะ
ก่อนที่จะไปช่วยแม่ของเด็กให้กลับขึ้นฝั่งมาอีกทางทหารไทยเนี่ยยังพูดกับแรงงานข้ามชาติไปด้วยว่าทหารไทยไม่ทำอะไรหรอกเข้าใจว่าชีวิตเนี่ยมันหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ค่ะ
แต่อยากให้เข้ามาในช่องทางที่ถูกกฎหมายด้วย ก่อนจะส่งลูกวัยสามขวบคืนให้คุณพ่ออุ้มไปแล้วก็เดินกลับขึ้นตลิ่งนะครับพร้อมกับตะโกนเรียกแรงงานที่หลบซ่อนให้ออกมากันด้วย จากการสอบถามกลุ่มแรงงานเนี่ยเล่าว่าทั้งหมดมาจากเมืองทวายครับ มาสามคนพ่อแม่ลูกมีความประสงค์จะเดินทางไปทำงานที่จังหวัดชุมพรเสียค่าในหน้าหัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทส่วนอีกห้าคนที่เหลือเนี่ยจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียโดยเสียค่าใช้จ่ายคนละ สองหมื่น บาท เจ้าหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่นะครับต้องตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า กลุ่มแรงงานก่อนจะควบคุมตัวทั้งหมดส่งสภ.ปากจันเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อืม
ก็ย้ำว่าตอนนี้ ไม่ได้ห้ามนะครับเข้ามาได้แต่ว่าอยากให้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะได้มีการตรวจคัดกรองกันเพื่อความปลอดภัย
อืม